ผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรีเขต 5 อำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสภาที่ใช้เวลาว่างที่เกิดประโยชน์คงจะก่อเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดชลบุรี เขต 5 ผมนั้นท่านประธานครับมีอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชโลธรอันเนื่อง มาจากพระราชดำริเป็นโครงการสุดท้ายตอนนี้พี่น้องชาวบ้านวิตกกังวลเนื่องจากชลประทานนั้นได้ปล่อยน้ำออกทุกวันเนื่องจากว่าหลายจังหวัดของประเทศไทยนั้น ฝนตกน้ำท่วมแต่ชลบุรีผม น้ำไม่ค่อยมีตอนนี้น้ำในอ่างนั้นเหลือประมาณ26ล้านลูกบาศก์ที่จริงแล้วอ่างเก็บน้ำคลองหลวงราชโลธรนั้นเก็บน้ำได้ถึง144ล้านลูกบาศก์ถึงว่า 1.2 126 ล้านเนี่ยถือว่าขั้นวิกฤตแต่ชลประทานนั้นยังปล่อยน้ำออกทุกๆวันเนื่องจากข้างล่างนั้นจะไปอ้างว่าพื้นที่ข้างล่างนั้นทำนาแต่พื้นที่ข้างล่างนั้นไม่เคยลงมาดูน้ำท่วมเมื่อวานนี้ผมได้ นำเรียนท่านรัฐมนตรีไปแล้วก็ฝากท่านประธาน ถึงรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยครับเรื่องที่สองครับเรื่องคลองส่งน้ำเหมือนกันได้รับการร้องเรียนจากอดีตท่านสจ.สมนึกทองแก้วคลองส่งน้ำในช่วงตำบลวัดโบสถ์วัดหลวงโคกเพาะ ถนนเลียบคลองสองฝั่งนั้นได้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากแล้วหลายปีแล้วก็ยังไม่ดำเนินการซ่อมแซมก็อยากจะให้กรมชลประทานนั้นได้ผลักดันงบประมาณไปซ่อมแซมให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ